และตัวต่อไปคือไอ5ยี่สิบห้าห่งโลโเรื่องพวกนี้และรางวัลของพุชนะนั้นก็คืออย่าบอกนะว่านี่เลยเนสเล่เอ็กตรีมนามะดาร์ช็อกโกแลตแอบวานิลลาคู่นี้อร่อยสุดไม่ต้องพูดเยอะไม่ใช่พี่ลองเนี่ยเนียนนุ่มหอมกลิ่นวานิลาเคลือบด้วยช็อกโกแลตนามะแหลมใหม ชโโ็อกโกแลตนามอ่ะเข้มขนกก้นกัดแล้วไม่แตกนุ่มละมุนละลายใจอร่อยแบบพรีเมีย่ยมแต่ราคาเข้าถึงได้โฆษณาปะนาเนี่ยใช่นี่ไงก็ามาดิเนสเล่เอ <c oughs> ็กซีมนาม่ะดาร์กช็อกโกแลตแอนด์วานิลลาคู่นี้อร่อยสุดไม่ต้องพูดเยอะราคาแค่25บาทสามารถซื้อได้ที่เซเว่นอีเลเวนทุกสาขาอร่อยมาก